อ่าของผมก็จะเป็นโซ่ของขนส่ง ก็คือเราจะมีการจัดประชุมเครือข่ายผู้ประกอบการขนส่งให้ทุกคนเนี่ยได้มาเห็นหน้าเห็นตากันรู้จักกัน เพื่อที่จะ อ่าของผมก็จะเป็นโซ่ของขนส่ง ก็คือเราจะมีการจัดประชุมเครือข่ายผู้ประกอบการขนส่ง ให้ทุกคนเนี่ยได้มาเห็นหน้าเห็นตากันรู้จักกัน เพื่อที่จะจัดตั้งศูนย์กลางครับการขนส่งท่องเที่ยวสู่ชุมชนอย่างที่เขาบอกไปแล้วนะครับผมเราต้องการที่จะให้การท่องเที่ยวนี้นำมาสู่ชุมชน อาจจะมีการพัฒนาแอปร่วมกันทุกระบบขนส่งในพื้นที่ก็อย่างที่เห็นนะครับเรามี Grab เรามี Uber เรามี LINE MAN เราอยากจะทำให้สุราษฎร์เราอัปเดตแล้วก็ไฮเทคไอทีด้วย โอเค เพื่อข้ามมาอย่างเดียวเลยครับแผนพัฒนานะครับผม เราจะนำประเด็นปัญหาเศรษฐกิจฐานรากบรรจุในแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมระดับชุมชน ประชาชนอยากมีส่วนร่วม เพราะว่าเราต้องฟังเสียง แล้วก็ส่วนกลุ่มทุน ก็คือจะจัดประชาคมชุมชน เพื่อชี้ช่องโหว่ของกฎหมาย ให้ประชาชนทราบ ทราบทำนี้ครับ เพื่อเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือเรารู้ไว้เพื่อป้องกันตัวเอง โอเคครับผมต่อไปครับผมแหล่งทุนนะครับผมรวมกลุ่มอาชีพเพื่อขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐ แล้วก็จัดตั้งกองทุนพัฒนาวิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise อ่า
อ่ะโอเคครับปรบมือ